จันทบุรีมีร้านนั่งเล่นเปิดใหม่พี่ๆรู้กันหรือยังฮะ วันนี้อินดี้ฮะพามาทัวร์ร้านเจนมีนม เป็นสูตรรวมน้ำขนมปังและปังเย็นขนมปังมีหน้าเยอะมาก
ขนม
ปังเย็นก็มีหลายรสชาติเลยฮะคันน้ำก็มีให้เลือกมากมาย
ที่สำคัญ อยาก
กินขนมปังมาที่นี่ครบจบในที่เดียวเมนูแรกของผมขนมปังปิ้งหน้าหมูหยองน้ำสลัดโบราณ
เม ขนม
ทางร้านใช้หมูหยองอย่างดีด้วยนะ ทาน้ำสลัดฉ่ำๆโรยหมูหยองฟูๆ
ชิ้น
ใหญ่มากกินชิ้นเดียวจุกเมนูที่สองขนมปังโทสต์ทาเนยฉ่ำๆคาราเมลเยิ้มๆกินกับไอติมวานิลา
ราด
เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู
อร่อยอ่ะ
ร้านนี้ผมว่าเหมาะกับทุกวัยว่าจะเลิกเรียนเลิกงานเมาท์มอยชนแก้วนมสดยามค่ำคืนกับเพื่อนๆมีสังขยาที่นั่นก็มีแม่ผม
ไม่ นัด ที่ไหน
สุดท้ายนี้ปิดท้ายล้างปากไมโลรถโรงเรียนอร่อยหรือเปล่าน่าเรามาชิมกัน
อร่อย
อืมรสชาติอร่อยถูกใจวัยเด็กแน่นอน บรรยากาศที่ร้านโล่งๆนั่งสบาย มีโต๊ะทั้งในร้านและหน้าร้านพิกัดร้านโรงเรียนเทศบาลสองตรงนี้ลงมาทางคลินิกบูรพาส่วนฝั่งนี้ขึ้นมาทางโรงเรียนเทศบาลสองร้านเขาเปิดสองเวลานะฮะรอบเช้าเจ็ดโมงถึงเที่ยงรอบที่สอง
พา รอบ รอบ
สี่โมงเย็นถึงสามทุ่มทุกวันอาทิตย์
ปิด